ไปไปไปเที่ยว ไปเที่ยวตาเลิศเลิศเทสตาสิล่มแล้ว สู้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 เซ็กไฮสัตว์ตุมติม เจ็บขานี่แหละ สไตล์สไตล์ตัวนี้ สไตล์ เกียมพร้อมไปตาดกงสีและก็เขาในเมืองหลวงพระบางเลย ไปไปกันเลย ยังเหลือสองสาวสองสาว โอ้ว่าว่าผิดเนาะตาดกวางซีบ่เออตาดกวางซีเนาะ
มีมีสีเดียว
เออ เออถ้าว่าผิดถ้าว่าผิดถ้าว่าโทษขออภัยว่าใหม่ สบายดีทุกคนตอนนี้เรามาฮอดตาดแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาหากินข้าวก่อน กำลังสิกินข้าวไอแพน
เอาเองข่อยกับโบผู้หูจ้ำเขาจะลงมาตำลางข่อยผมไปเอาแต่กระเป๋าไว้
จะสั่งกันมาหุ่นหรอ
ขอเส้นแบบเส้นหลวงพระบางเลย
คนชาติคนชาติเอาใจกับเจ้าข่อยค่ะ
เอ้ยข่อยฮู้บ่มาบ่สุเจ้าบ่มาบ่ถ่าแล้วใจบ่เออถ่าแล้วใจ สาเหตุสาเหตุสาเหตุสามคนเนาะสาเหตุสามคน
หันมา
เพนเพนหูเด้อหมูหูเบิดเอา
พนักงาน
ลุงเอา
มันมันมาขี่ จะนัวแหะนะวะ
มากินมะพร้าวกินมะพร้าว โดยสนใจอย่างเดมามาหาคนแล้วมาหาคนแล้ว
กรุณาอย่าให้อาหารหมี บ่มี
ไป
ไปไปต่อ
ก่อนจะขึ้นไปหอดนะ
จากจากอันนั้นบ่จากนาที
แต่ลักๆกะมีแต่
จากนาทีเราไปฮอดบ่อนนะนะ
โอ้เถื่อก่อนเองก็ไม่ได้นับก็ใกล้เต๋อพูดแต่สำนี้ ไม่ค่อย
เฮามาฮอดแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาทางในแล้ว และเราถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะทางด้านในเลย ถ้าก็เคยมาเทื่อทำอิฐคือกัน ก่อนสิขึ้นไปแต่ละชั้นต้องพากันเซลฟี่ก่อน มีอยู่เจ็ดชั้นเนาะเฮาก็มาฮอดชั้นที่สาม
ได้สั่นนี่ก็งาม
ชั้นนี้ก็งามเนาะถ่ายอีกหน่อยเด้อ พักถ่ายรูปเบรกถ่ายรูปก่อน
สวยนี่นี่สวยสุดมาก
ปะอยู่ อยู่กับ สวยสวย เก็บภาพไปดู ตรงซันซี อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยนึง
กลับกลับกลับอันนี้ ฮอดบ่อนพักแล้ว อยู่ อยู่หยังเกาะอนันตะ อนันตา เป็นยัง นี่เฮาฮอดห้องแล้ววันนี้ นอนกับเจตาคือเก่ามีอ่าสวยอยู่เด้อนี่ค่ะ สวยสวยสวยนี่ เฮาสิล้างหน้าอันนั้นเปลี่ยนเครื่องแล้วไปหลินต่อได้บัดนี้ บ๊ายบาย
หมวยก็ได้พามาเลาะตลาดมืดอยู่หลวงพระบาง ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลย
ร้านกาแฟด้วยนี่ค่ะคอยมาหาสุดร้านกาแฟ เธอมักอยู่บ่แล
เรามีหนาทอง ว่าเราได้
บ่ลองบ่วะ
แต่เขาเจ้าก็คอมเมนต์ข่อย เอาสาม
เอาสิขึ้นพระธาตุภูสีเนาะ ไปขึ้นกันเลยเจดาวขึ้นไปแล้ว เจตาเปลี่ยนเกิบเนาะไป ไปเจอกันอยู่ทางเทิงเลย คนละห้าพันบ่ คนละห้าพัน ฮอดแล้วฮอดแล้ว เฮาสิไปวัดตัวใดต่อบัดนี้ดาว เฮ้ย เมื่อยเมื่อย
กี้ถ่ายบอลให้แน่กี้ อุ้ยถ่ายคู่กันนะอุ้ย
เอามุมไหน
ทางลงทางลงบัดนี้ กินข้าว กินข้าวกำลังสิกลับบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บจนเบิดเลย กินในตลาดนี่ไป คลิปนี้ได้จบไปเนาะในใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเจอกันคลิปหน้า